ทินเนอร์คืออะไร มีความอันตรายแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราจะพามารู้จักกันค่ะ ทินเนอร์เนี่ยคือการเอาตัวทำละลายชนิดต่างๆเนี่ยมาผสมกันในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้ได้คุณสมบัติเป็นของเหลวใสไม่มีสีระเหยง่ายโดยไม่ทิ้งร่องรอยหรือว่าความสมบูรณ์ของพื้นผิวทินเนอร์เนี่ยถูกนำมาใช้ประยุกต์ในงานหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการล้างเครื่องมือทำความสะอาดคราบหรือว่าที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือการผสมสีนะคะเพื่อที่จะให้สีเนี่ยแห้งไววันนี้ค่ะเราก็จะมาพามารู้จักกันว่าในแต่ละประเภทของทินเนอร์เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างต้องใช้แบบไหนต้องใช้กับอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะก็สำหรับทินเนอร์นะคะก็จะแบ่งการใช้งานเป็นทั้งหมดสองแบบเนาะก็จะมีแบบแรกอย่างนี้ก็คือแบบประเภทอุตสาหกรรมและแบบที่สองก็คือประเภทในครัวเรือนโดยประเภทในอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะก็จะใช้เป็นตัวทำละลายเป็นหลักในอุตสาหกรรมสีก็เช่นจะทำให้สีเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นแล้วก็ในอุตสาหกรรมอู่ซ่อมรถยนต์อย่างนี้ค่ะก็จะทำให้สีแห้งไวมากขึ้นในส่วนประเภทครัวเรือนที่เราจะใช้เห็นกันบ่อยๆก็คือนำทินเนอร์มาผสมในสีเพื่อที่จะใช้ในการพ่นแล้วก็ให้สีแห้งไวมากขึ้น กับแบบที่สองที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือใช้ทินเนอร์เนี่ยมาล้างคราบอันนี้ค่ะก็จะเป็นประเภทที่เราใช้บ่อยมากสำหรับทินเนอร์เนี่ยค่ะก็มีความอันตรายค่อนข้างสูงผู้ใช้งานก็จะต้องมีความระมัดระวังในการใช้งานนะคะเพราะว่ามีสารระเหยที่จะทำให้เกิดการหลอนประสาทได้ความเป็นพิษสูงการใช้งานเสร็จแล้วก็ต้องระมัดระวังปิดฝาด้วย แล้วก็ข้อควรระวังในการใช้ของทินเนอร์นะคะด้วยความที่ทินเนอร์เนี่ยมีโทลูอีนซึ่งเป็นสารกดประสาทก็จะเห็นว่าบางกลุ่มบางคนเขาก็จะนำมาสูดดมเกิดการหลอนประสาทอาจจะทำให้ติดยาได้แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเวลาเราใช้งานต้องใช้ในที่มีอากาศที่ระบายไม่อย่างนั้นนะคะอาจจะเกิดการติดไฟได้ลุกลามไฟไหม้ได้นะคะแล้วสำหรับบางคนนะคะที่ต้องทำงานกับทินเนอร์อันนี้ต้องระวังเลยเพราะว่าถ้าเกิดแต่เกิดจากการสูดดมเข้าไปมากๆเนี่ยค่ะอาจจะเกิดการทำลายเนื้อเยื่อและระบบประสาทก่อให้เกิดมะเร็งได้ตรงนี้ต้องขอให้ผู้ใช้งานระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านที่จะสั่งซื้อทินเนอร์หรือว่ามีข้อปรึกษาเพิ่มเติมในการใช้งานเกี่ยวกับทินเนอร์นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ
เกิดการหลอนประสาทอาจจะทำให้ติดยาได้